และนี่ก็คือเป็กกี้สาวประเภทสองที่แข็งแกร่งที่สุดบนพื้นพิภพ วันหนึ่งในขณะที่เป็กกี้เดินเล่นอยู่ที่ซอยสุขุมวิทหนึ่งหนึ่งเธอก็ได้เห็นไอ้ชั่วจิตใจเลวทรามคนหนึ่งกำลังต่อยคนแก่อยู่ด้วยความที่เป็กกี้เป็นสาวน้อยตัวเล็กจิตใจดีมีคุณธรรมเธอจึงไม่รอช้ารีบตรงพุ่งเข้าไปช่วยคนแก่คนนั้นในทันที
คุณลุงขาไม่เป็นไรนะคะ เป็กกี้ขอโทษนะคะที่มาช่วยช้าเดี๋ยวเป็กกี้จองศาลาให้ค่ะไม่ต้องห่วงกูยังไม่ตาย
แต่ทว่าเป็กกี้ก็ต้องพบกับเหตุการณ์ที่เธอเองก็ต้องตกใจ
เอ๋คุณลุงตามีแสงด้วยอะค่ะนี่คุณลุงป่วยปะคะเนี่ย ว้าฮ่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 าแม่หนูช่างจิตใจมีไมตรีข้าถูกใจเจ้ามากขอพรมาสิข้าจะให้พรเจ้าสองข้อ เอ๋ พรสองข้อเหรอคะเอองั้นเออหนูขอเป็นสาวสวยกับได้ผัวหล่อเจ็ดคนแบบไม่ซ้ำหน้าละกันค่ะ ได้ จัดให้ตามคำขอ
และด้วยแรงถีบของชายแก่ปริศนาที่ปะทะเข้ากับเบ้าหน้าของเป็กกี้เต็มๆในครั้งนี้ทำให้โครงกระดูกและมวลกล้ามเนื้อของเป็กกี้ค่อยๆเปลี่ยนไปเปลี่ยนไปจนแม้แต่ตัวเธอก็คาดไม่ถึงแต่ทว่าลูกถีบของชายแก่ปริศนาได้ส่งเป็กกี้ลอยมาไกลจนมาถึงดวงดาวที่เธอเองก็ไม่ได้รู้จักอะไรเลยมึงถีบแรงเนอะ
อะไรกันเนี่ยตะแก่นั่นไหนบอกจะให้พรถ้าทำให้ฉันสวยไงวะแต่นี่อะไรมาถีบกันแบบนี้นี่มึงบ้าปะเนี่ยลุง อะเอ๋
อีนี่ใคร
บ้าบ้าน่ะกะกระจกนี่นาน่ะนี่นี่ฉันเหรอถามจริงเรากลายเป็นสตรีที่งดงามขนาดนี้แล้วเหรอวะเนี่ยโอ้ยเลิศค่ะ เออเออ
พรอีกข้อที่เจ้าขอคือการได้มีผัวหล่อไม่ซ้ำหน้าเจ็ดคนสินนะ แต่ว่าข้าถีบเจ้าแรงเกินไปหน่อยจนทำให้เจ้าปลิวมาอยู่ดาวดวงอื่นซะได้จะให้ส่งเจ้ากลับโลกก็ไม่ได้ซะด้วยอืมงั้นข้าจะให้หนุ่มหล่อที่อาศัยอยู่บนดาวดวงนี้แก่เจ้าแทนได้ไหม
ปุ๊บปอกจะดาวตรงไหนก็ช่างขอแค่หล่อหนูเอาหมดของผู้ชายมาให้หนูซะ
โอเค งั้นมึงเอาไปเลย
วะวะ
แต่ทว่าดวงดาวที่เป็กกี้ปลิวมาอยู่นั้นเออเออเอ ประชากรทั้งหมดของดาวดวงนี้กลายเป็นซอมบี้กันไปหมดแล้วนะสิ และนี่ก็คือจุดเริ่มต้นของนิยายเรื่องซอมบี้บอยระบบตามล่าฮาเลมหนุ่มซอมบี้ นิยายแฟนตาซีผจญภัยสุดฮาของนายสาวเป็กกี้ ที่ต้องเดินหน้าลุยช่วยเหลือหนุ่มหล่อทั้งเจ็ดจากกองผีดิบตัวเน่า ที่เห็นในคลิปอะแค่ intro แต่ถ้าอยากติดตามในเรื่องเต็มแล้วก็สามารถอ่านได้ในแอป readAwrite Dek-D Tunwalai หรือในเวอร์ชันอีบุ๊กอย่าง Meb ครับผม ก็ลิงก์อยู่ที่ใต้คอมเมนต์ของคลิปนี้นะครับ อยากทำทั้งเรื่องเลยเนี่ย
They said you won't work the way that I want. It don't matter cause I want you the most. And if I can't be close to you, no matter what I try to do, another hundred times I make it right next to you. My memories follow me until I get it right. Whoa, nah, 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 oh baby, oh yeah.